สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผม DoveZ P2E นะครับวันนี้อยู่กับเกม Throne and Liberty นะเกมนี้เป็นเกมเกาหลีนะฮะ ที่ต้องสมัครด้วยเบอร์เกาหลีนะครับไม่สามารถอยู่ๆโหลดมาเล่นได้นะไม่สามารถอยู่ๆโหลดมาเล่นได้ถ้าเกิดใครไม่มีเบอร์เกาหลีเองเนี่ยก็ต้องซื้อนะครับ ID มาต้องถ้าเกิดจะซื้อ ID เนี่ยก็ต้องเป็น ID ที่แบบว่าตามตัวได้ด้วยนะเปลี่ยนเมลได้เปลี่ยนเบอร์ได้แนะนำให้เป็น ID แบบนี้นะครับราคาก็ไปดูในกลุ่มได้นะครับกลุ่ม Throne and Liberty Thailand นะครับ Liberty Thailand นะฮะลองไปดูนะครับก็เกมนี้ earn นะครับเกมนี้ earn แน่นอนถ้าเกิดผมพูดถึงเกมเนี่ยว่ามันเกมที่เป็นสร้างรายได้ให้ผมได้แน่นอนนะครับก็ตอนนี้เนี่ย มันจะเป็นเกมออนไลน์ธรรมดานะครับไม่ใช่เกม NFT นะแต่ว่า ในเกมเนี่ยสามารถหาเพชรหาอะไรเนี่ยมาขายได้เนี่ยเห็นป่ะ มันเหมือนตลาดกลางนะครับของเซิร์ฟเวอร์นะครับยิ่งเซิร์ฟไหนคนเยอะเนี่ยก็จะมีโอกาสขายของออกเยอะนะอันนี้ผมก็ขายไปเยอะแล้วเห็นป่ะผมขายทุกอย่างนะ ตอนนี้แต่ว่าไม่ใช่ว่าขายหมดไม่ทำอะไรเลยนะครับผมตัวผมก็ทำของมาพอที่จะแบบว่าช่วยเพื่อนลงดันอะไรได้นะแต่ ซึ่งลงดันในเกมนี้เนี่ยมันจะมีโอกาส drop ของสีม่วงนะครับของสีม่วงออกมาขายในตลาดหรือว่าถ้าเกิดเป็นของที่ขายไปได้เราสามารถดึง orb ดึงไอตัวความสามารถของมันอะออกมาขายเพื่อให้คนอื่นอะเอาไปใช้ใส่อาวุธของตัวเองได้คือระบบ orb เกมเนี้ยมันจะเป็นแบบว่าของ1ชิ้นเนี่ยจะมี orb แบบเนี้ยไม่เหมือนกันนะครับ orb ไอตรงคือเส้น นะครับไอตรงเนี้ยมันจะไม่เหมือนกันเพราะแล้วมันก็มีอยู่4ขีดเห็นไหมเพราะนั้นผมต้องใส่ orb เนี้ยซ้ำ4ครั้งเท่ากับว่าผมต้องหาอาวุธเนี้ยที่มี orb เนี้ย หรือว่าอาวุธที่เป็น staff เหมือนกันที่มี orb เนี้ยมาวาง ซ้ำกันนะครับมาวางซ้ำกัน4ครั้งถึงจะได้เต็ม4ขีดนะครับแล้วก็สามารถปลดได้3อันก็ orb ที่แพงๆก็จะเป็น orb พวกคีหรือว่า orb พวก heavy damage อะไรเงี้ยเพิ่ม damage อย่างเงี้ยมันจะแพงนะครับอย่างเช่นอันนี้ ผมเปิดได้ ธนูนะครับแต่ว่าธนูมันขายไม่ได้ผมก็เลยไปดึงเอา orb ออกมาขาย orb อันนี้ก็คือ rank heavy นะครับ rank heavy attack อันนี้คือ orb ที่แพงที่สุดในเกมแล้วนะครับ ผมพุกได้มาเนี่ยผมตั้งขายอยู่แต่ยังขายไม่ออกเดี๋ยวต้องลดราคาหน่อยแหละนะครับคือซึ่ง 1,000 เพชรมันเป็นลูเซนเนาะ 1,000 ลูเซนเนี่ยเท่ากับ400ถึง500 บาทถ้าเกิดคุณไม่รีบไปตั้งขายเองในกลุ่มเนี่ยอาจจะได้ถึง500 450นะครับแต่ว่าของผมมี community ของตัวเองนะครับมี community ของตัวเองมีกิลของตัวเองนะครับมันก็เลย รับกันราคาแบบว่ากันเองก็คือประมาณ400ครับหรือว่าถูกกว่านั้นแล้วแต่ว่าใครรับเท่าไหร่นะผมก็ขายไปแล้ววันนี้เพิ่งขายไปสดๆร้อนๆเลยนะครับ 1,200 เมื่อกี้เลยนะฮะ1,200 คือขายไป 3,000 เพชรนะครับกิวของผมเนี่ยก็จะมีห้องสำหรับ trade ของกันนะครับก็ใครที่จะมาเล่นนะฮะ มือใหม่มีเวลาเล่นนะไม่ใช่แบบว่ามาเพื่อจะมา earn นะต้องมีเวลาเล่นทำตัวนะครับสามารถเข้ามาอยู่ในกิลของไซมอนได้นะครับไม่ใช่ว่ามาสิงเพื่อจะมา earn อย่างเดียวนะไม่ใช่นะจริงๆแล้วคุณก็ต้องมีส่วนร่วมในกิลนะมีมาวอมีมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาถึงจะรับเข้ากิลนะ คือผมก็เสียเวลาเกมนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับแต่ว่ามันก็มีอะไรตอบแทนมานะครับ เนี่ยผมตั้งถ้าเกิดขายออกหมดนี่ผมก็ได้ อันนี้ก็ 4 4 16 1,600 2,000 3,000เนี้ยประมาณเนี้ยอันนี้อยู่ในเนี้ยถ้าเกิดขายออกหมดได้อีกแน่นอนฮะ 3,000 แน่นอนฮะถ้าขายหมดนะฮะ โอเควิธีหาเงิน1เลยนะฮะ ก็คือไปฟาร์มมอนตาม map นะครับมอนตาม map เนี่ยมันจะมีมอนที่ drop ของม่วงของอะไรเงี้ยเราก็ไปหานะไอ้พวกนี้ที่เป็นสีม่วงนะครับ อันที่2ก็คือลงดันส่วนตัวครับดันที่ปาร์ตี้6คนนะครับ นี่ ดันปาร์ตี้6คนเนี้ยมันจะมีโอกาส drop ของแบบนี้เห็นป่ะสีม่วงสีอะไรเนี่ยสามารถเอาออกมาขายได้ถ้าเกิด drop จากตัวบอสเลยก็จะมีโอกาสที่ขายได้หรือว่าถ้าเกิดเป็นแปนมาแบบนี้ก็จะไป craft ก็จะมีโอกาสที่จะขายได้เหมือนกันนะครับ 20% ถ้าเป็นกล่องอย่างเงี้ยเราก็เลือกอาวุธเลยได้เลยนะฮะเลือกอาวุธได้เลยถ้าเกิดเป็นอาวุธที่แต่อาวุธที่ออกจากกล่องมันจะขายไม่ได้นะเราต้องดึง op ออกมา เอาไปขายได้เลยถ้าเกิดดึง op ปุ๊บมันจะขายได้ 100% เลยนะครับอย่างผมอ่ะเปิดอันนี้แหละได้ธนูแล้วธนูอ่ะไปดึง op ออกมาขายเมื่อกี้อ่ะแต่มันสุ่มนะไม่ได้ว่าจะได้ op ดีนะถ้า op ไม่ดีมันก็ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็พวกเพชรพวกนี้ขายได้หมดเลยนะครับพวกเพชรเนี่ยคือเพชร up skill แต่ก่อนแพงกว่านี้เยอะนะครับแต่ตอนนี้ราคาถูกลงแต่ยังขายได้อยู่แต่ว่าเพราะว่าผม up skill สีฟ้าไปหมดแล้วไง ผมก็เลยพอผมได้สีฟ้ามาเนี่ยผมก็จะขายสีฟ้าหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือกิจกรรมเนี่ยกิจกรรมที่มันจะมาทุกๆ2ชั่วโมงมันจะมีเวลาบอกตรงนี้เลยนะเนี่ยถ้าเกิดเราไปเล่นกิจกรรมอ่ะถ้าเกิดเป็นพวก conflict กับกิลเงี้ยมันจะฆ่ากันได้ แต่ถ้าเกิดเราไปเล่นกิจกรรมที่เป็น peace เนี่ยมันจะฆ่ากันไม่ได้ครับ มันจะฆ่ากันไม่ได้แล้วเราก็จะมีโอกาสได้ของอ่ะคือผม warp ไปเลยดีกว่าถ้าเกิดเราเล่น นะครับกิจกรรมถ้าเราติดอันดับยิ่งอันดับเราได้อันดับดีเท่าไหร่มันก็จะได้ของตอบแทนเยอะเท่านั้นครับของตอบแทนก็จะเป็นหินพวกนี้เนี่ยหินพวกเนี้ยถ้าเกิดยิ่งระดับเราได้ดีๆที่ดีๆเนี่ยมันก็จะเป็น
재봉조합 어르 신, 갈비비누를 대량으로 구할 방법을 알고 계신다고요?
มันมีโอกาสได้สีม่วงด้วยแต่ถ้าเกิด ได้ไม่ดีงูปลาเนี่ยอาจจะได้สีน้ำเงินนะครับ
이 번에 재봉 조합이 중개 상 역할을 하기로
แล้วก็กล่อง skill กล่องแบบใบ up skill นะก็กิจกรรมนึงเนี่ยมันก็จะประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
그냥 모험가들을
안 그래도 요 즘 갈 비비늘이 턱도 없이 부족해요.
ครึ่งชั่วโมงนะแล้วแต่เราเลือก เราก็หากิจกรรมที่เราแบบว่า
거래 처에서 불 만이 많습 니 다.
คิดว่าเราจะได้อันดับดีๆอ่ะถ้าเป็นกิจกรรมกิลก็คือถ้าเกิดกิลเราไปทำอ่ะมันจะได้ทั้งกิลเลย
모험가 들에 게 비누를 구해오 라고 선전하 겠.
นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็น
급히 걸리면 값을 두세 배로 줘 도 손 해 는 아니지 않나.
อันเนี้ย conflict อ่ะคือ กิจกรรมส่วนตัวแต่ว่า
넌 약간의
ฆ่ากันได้ถ้าพวก
를
peace อย่างนี้ คือไม่เป็นเขตปลอดภัยครับสายฟรีเล่นได้ไหมเล่นได้นะแต่ต้องขยัน ต้องขยัน คือจะเสียเวลาประมาณ 2-3 วันแรกในการเก็บเลเวลทำ quest มานะครับ และที่เหลือเนี่ยเวลมันตันที่ 50 เราก็หาของใส่ได้แล้วนะครับ เวลาฟาร์มเนี่ยอยากฟาร์มมือนะ ไม่มี auto นะฮะเกมนี้ฟาร์มมือนะฮะ ถ้าเราฟาร์มเนี่ยเราก็ดูว่าเฮ้ยของชิ้นไหนมันแพงเว้ย ของชิ้นไหนมันแพงเราก็ไปฟาร์ม
이 비늘 은
map นั้นได้นะฮะ
한 번에 많이 사들이면 안 된다.
แล้วก็ไปดูมอน เนี่ยแล้วก็ไปดูมอนที่ map นั้นนะแล้วกดตัวเนี้ย
건조한 사막 날씨에 비늘이 갈라지 기 때문이죠.
ว่ามอนมัน drop อะไร มันจะมีมอนบาง map บางตัวที่ drop เป็นสีม่วงนะฮะสีม่วงนั่นแหละ
나 도 생 산은 잘 안 비늘을 세 번 정도로 나 눌어서 받으면 어떨까?
เอาสีม่วงครับเพราะว่า สีน้ำเงินเนี่ยมันตันแล้วตอนนี้มันค่อนข้างตันแล้วนะครับ
사막 을 건 너는데
ถ้าเกิดมี commu ดีนะครับ ลงดันตลอดอย่างเงี้ยไอ้ดันที่ผมบอกเนี่ย ไอ้ดันที่ผมบอกเมื่อกี้ดันส่วนตัวที่มันจะ drop ของม่วงเนี่ย คือมันจะต้องใช้แต้มนี้ลงนะคือเปิดกล่องหนึ่งอ่ะมันจะใช้ประมาณ300แต้มนะครับ วันหนึ่งมันจะให้เราแค่ประมาณ600ประมาณ900ประมาณ500ประมาณ900ครับ recharge ให้เรา900ถ้าเราเปิดถ้าเกิดว่าเราเปิดได้3ครั้ง เปิด3ครั้งหมดแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าทำอะไรไม่ได้นะ เราลงดันต่อได้มันจะได้เงินนะครับ แล้วก็มีโอกาสจะ drop ของพวกนี้ที่ตกจากบอสเลย มีโอกาสจะเข้าตัวนะครับ ที่ตกจากบอสเลยนะครับ แล้วก็เวลาเราลงดันเสร็จแล้วเนี่ย มันจะได้ทุกครั้งที่เราลงดัน
어르신, 비늘 사 고 직접 달빛 비늘을 매입한다는 건
ที่เราเปิดกล่องอ่ะ มันจะได้เม็ดสีม่วงนี้มา
무슨 소리 입니까?
เม็ดสีม่วงนี้ครบ40 เม็ดเมื่อไหร่
그렇 다.
เอาไปแลกเป็นกล่องอาวุธได้นะครับ
마음 급한 모험가들은 우 리에게 직접
กล่องเปิดอาวุธได้นะครับ
납품할 수도 있지.
อันนี้เหมือนกันตีบอสโลก
양 제한이 없지만
ตีบอสโลกก็มีโอกาสของตกเข้าตัวเหมือนกันนะ
대신
ต่อให้เรา damage ไม่หนักนะครับ
한 개에 주화 한 개만 주세.
เราก็มีโอกาสได้เหมือนกัน ถ้าเราเก็บนกตัวนี้ 40 ตัว
시간 에 쫓기는 우리에 게 비 싸게 팔려 는 건 아니 겠죠?
เราก็ไปแลก อุปกรณ์ได้เหมือนกันสีม่วงนะครับ
사 람이 속고만 살았네.
เพราะฉะนั้นเนี่ยขยัน
재봉주화로.
เกมเนี้ยขยันยังไงก็ earn ได้ ถ้าเกิดเราเป็นสาย earn นะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ earn จะทำตรงทำตัว คุณก็ไม่ต้องกลัวว่ามาที่หลังจะไม่ทันนะ เพราะว่าตอนนี้ของถูกมาก ถ้าเกิดคุณมาถึงมาซื้อของม่วงใส่เลยเนี่ย ก็เก่งได้ทันคนอื่นเหมือนกันครับผม แต่ว่าเพราะว่าเวลมันตันที่50ไงมันไม่ได้ไปเรื่อยๆไง ตอนนี้ทุกคนตันที่50จะต่างกันที่เลเวลของ skill ในตัวอย่างเงี้ย ต้อง up ขึ้นไปสี ตอนนี้เป็นสีม่วงกันหมดแล้วล่ะ ต้อง up ขึ้นสีทองแล้วล่ะ
안 들이 출발 준비를 마 쳤네.
เราได้รางวัลที่เท่าไหร่ครับ ranking ของเรา
이제 모든 납품이 종료되었다네. 자, 납품해서
โอ้ผมได้
주화를 가장 많이 모 은 사람들이네.
C ที่46 ครับ ได้ของรางวัลก็คือได้กล่อง skill นะครับ กล่อง up skill ที่เป็นฝั่ง mastery เนี่ย7กล่องแล้วก็หินอันนี้7ก้อน ถ้าเกิดเอาหินไปขายสมมติว่าเมื่อกี้มี4ก้อนนะ4ก้อนเนี่ย ก้อนละ 7.5 ขายไปเลย30 30แล้วเห็นป่ะ แต่ก่อนแม่งแพงกว่านี้ อันนี้แม่งกากแล้ว มันมีทั้งวันนะทุก2ชั่วโมง2ชั่วโมงอ่ะ บางทีเราได้แบบติด lucky ได้เป็นเม็ดม่วงไปเลยมันสุ่มมาอย่างเงี้ย เราก็มีโอกาสได้เยอะ วันหนึ่งก็ได้หลายร้อยอยู่อ่ะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยมีอยู่แล้วอ่ะ1,000 2,000น่ะ ถ้าเกิดเล่นเกมนี้นะ ผมก็เล่นมาอาทิตย์หนึ่งนะที่ผมขายไป 1,200อ่ะ แต่ของก็ยังขายไม่หมดไง ของยังขายไม่หมดไง ยังมีของที่รอขายอยู่ เนี่ยออก ยังมีของที่รอขายอยู่ ยังมีกิจกรรมกิลอีกดูดิกิลเราเล่นๆไหม นี่ไงรางวัล ที่ได้จากกิลอีก กิจกรรมที่เป็นกิลมันจะได้ทั้งกิลเพราะงั้นถ้าเกิดเราอยู่กิลดีมันก็จะมีโอกาสได้เนี่ยได้มาอีก4 เม็ดเห็นปะ ไม่ได้เล่นน้อยๆนะน่ะ โอเคนะครับก็อันนี้เป็นหนึ่งในเกมที่ Pay to Earn ที่ผมสามารถ earn ได้จริงๆนะฮะใครมีสงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง DoveZ Play to Earn ด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ